สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะ เราจะชวนทุกคนเนี่ยมาคุยว่า ทำไมปัจจุบันเนี่ยมันถึงมีแต่คนแบบ burnout หรือว่าแบบ depress หรือว่า anxiety ชีวิต คือเต็มไปด้วยความแบบ ไม่เหมือนคนสมัยก่อนที่เขาแบบ ทุกคนถ้าลองแบบ ดูคนสมัยก่อนแบบรุ่นปู่ย่าตายายเรานะคะ ที่ เขาเติบโตมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบความแตกต่างมันเยอะจังเลย คือเขาดูชิลเขาดูแบบ จะว่าไม่สนโลกก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเขาดูแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มากเท่ากับวัยรุ่นสมัยนี้ หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เราก็ตามนะคะ เนื่องจากว่า คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลเนาะของ โลกยุคปัจจุบันเหมือนกัน ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาคุยกับทุกคนว่า ทำไมมนุษย์ปัจจุบันนะคะ มันถึง burnout มันถึง เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ คือหมด passion หมดไฟ depress หรือว่าเขาเรียกว่า เป็นซึมเศร้าแล้วกัน เป็นซึมเศร้าแล้วก็ คือชีวิตเกิดการ shutdown ขึ้นนะคะ หรือว่าแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ รู้สึกว่าทุกวันมันเหนื่อยมันล้า แล้วก็ blah blah ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะชวนทุกคนมาคุยว่าทำไมตอนนี้ โลกมันถึงเป็นแบบนี้และ ต้นเหตุมันคืออะไร เราจะแก้ยังไง หรือว่าเราจะก้าวข้ามผ่านสิ่งพวกนี้ไปเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง สิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นข้อสังเกต ของเราเองจากการศึกษาทางจิตวิญญาณ จริงๆอะเราจะเรียกว่าตื่นรู้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่า คือการตื่นรู้นะคะทุกคน คือเราไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยยึดโยงกับคำศัพท์มากเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วการตื่นรู้เนี่ยมันก็พูดได้หลายอย่างเนาะ แต่การตื่นรู้ของเราเนี่ยมันคือ การที่เราเนี่ย ค้นพบนะคะกับคำตอบบางอย่าง ที่ ได้จาก เราจะใช้คำว่าการที่เรา connect กับ cosmic ห้องสมุดของจักรวาลที่เราเคยคุยกับทุกคนไปว่าการตื่นรู้ของแต่ละคนเนี่ย ซึ่งการตื่นรู้ในความหมายของ Natcha นะคะ Natcha คือรู้สึกว่า เวลาที่ Natcha พูดว่าตื่นรู้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราค้นพบกับคำตอบบางอย่างที่ มันเป็นการค้นพบที่เราเข้าใจ มันอย่างลึกซึ้งโดยที่ เราไม่ต้องมา question อะไรอีก เช่น ถ้าสมมติทุกคนบอกเราว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย เออ เศรษฐกิจอะมันกำลังแย่นะอะสมมตินะ Natcha ได้ยินคนพูดว่าเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลังแย่นะ สิ่งที่เรารับสารตรงนี้มาใช่ไหมคะทุกคน Natcha เนี่ยก็จะต้องไป สืบไปอ่านไปอะไรก่อนที่เราจะเชื่อใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่เวลาเราได้ยินอะไรมาเนี่ย อันนี้เราไม่แน่ใจนะ คนอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเราจะไม่สามารถเชื่อมาได้ทันทีใช่ไหม อย่างเช่น สมมติเราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาทองมันเท่านี้แล้วนะ โอเค เขาก็บอกอ๋อ แล้วเราก็จะแบบอ๋อเท่านี้แล้วเหรอคะ แล้วเราก็จะแบบไป search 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 ใช่ไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าอันนี้ยังไม่ใช่การตื่นรู้ แต่การตื่นรู้อะมันคือการที่เรานะคะค้นพบคำตอบบางอย่างที่มันมาจากข้างใน มันไม่ได้มาจากข้างนอก ทุกคนถ้าคำตอบเนี่ยมันมาจากข้างนอกเนี่ย คือสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่การตื่นรู้นะคะ มันคือการที่เราค้นหา คือสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่การตื่นรู้ แต่การตื่นรู้อะมันคือการ connect กับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่เราแค่ลืมทุกคน มันคือการ connect กับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แล้วเราแค่ลืม และเราจะขอย้ำทุกคนนะคะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้อมูลเดียวกับคนอื่น เพราะว่า ทุกๆ advice หรือว่าทุกๆคำแนะนำเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา connect กับภายในตัวเองได้มากเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยข้อมูลไหนมันเป็นของเรา ซึ่ง เราเคยบอกทุกคนแล้วว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราเนี่ย เวลาทุกคนดูคลิปเราแล้วทุกคนแบบอ๋อทุกคนแบบรู้สึก เฮ้ยใช่เลยทุกคนรู้สึกรู้อะ มันไม่ใช่เรานะ มันก็คือตัวของคนที่มาดูนั่นแหละค่ะที่ สร้างตัวเราขึ้นมาในชีวิตเขาเพื่อที่จะ บอกอะไรบางอย่าง คือเราบอกทุกคนแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทุกคนนะคะมันคือตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทุกคนอะมันคือตัวคุณเองที่ สร้างขึ้นมา เหมือนกับทุกคนที่ได้มาดูคลิปเราอะก็คือคุณอะเป็นคนสร้างเราขึ้นมา ในชีวิตหรือว่าในโลกของคุณเองนะคะซึ่ง เราก็ขอบคุณมากนะคะที่ เป็น ตัวต้นเรื่องในการสร้างให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาบอกว่า ทำไม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่รู้สึก burnout รู้สึก depressed รู้สึกเศร้ารู้สึก ตื่นมาแล้วแบบรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรหรือว่ามันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเราไม่มีแบบแรงผลักดันไม่มี motivation ในการทำงานหรือว่า blah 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 ทุกคนรู้ว่าเราหมายถึงอะไร ก็ให้มาฟังคลิปเรานะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะดึงดูดมาถูกที่เนาะ เพราะว่าทุกคนเชื่อไหมว่าการที่เรา burnout หรือ depressed หรือว่าไม่อยากทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรรู้ปะมันเกิดจากการที่เรานะคะใช้ตัวตนที่ผิดในการทำงาน หรือตัวตนที่ผิดในการใช้ชีวิต ซึ่งตัวตนที่ถูกต้องหรือตัวตนที่มันเป็นเราจริง ๆนะคะ ก็คือ I am ที่เราบอกทุกคนว่า I am เนี่ยมันคือ true self หรือว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ มันจะปราศจากการ perform perform แปลว่าอะไร perform แปลว่า ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะใช้ว่าการแสดงเนาะ เหมือนเวลานักร้อง เออเขาเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะเรียกว่า perform ใช่ไหม หรือว่าอะไรก็ตาม หรือเช่นการแสดงหนังเนี่ยเราก็จะเรียกว่า perform ซึ่งทุกคนการ perform เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ในหนังหรือว่าการแสดงบนเวทีนะคะ แต่ในขณะนี้เนี่ยทุกคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วออกไปใช้ชีวิตอะทุกคนอะกลับแทนที่จะใช้ตัวตนที่แท้จริงหรือว่า true self หรือว่า I am ของเราเนี่ยในการใช้ชีวิตเนี่ยเรากลับไม่ใช้ แต่เรากลับใช้ตัวตนที่เป็น false self หรือว่าตัวตนที่ผิดของเราเนี่ยในการ perform ก็คือเราอะกำลังเล่นละครอยู่ โดยที่เราเล่นละครจนติดเป็นนิสัยแล้วเราก็เชื่อว่าเฮ้ยเราจะต้องเล่นละครแบบนี้ไปตลอด ซึ่งมันก็จะทำให้เราเหนื่อย burn out depress เพราะว่าเรากำลังเล่นละครอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะ fit in หรือว่าดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดมาก เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าการที่เรานะคะเติบโตมาในโลกนี้เนี่ย challenge ของเราเนี่ยมันก็มี ซึ่ง challenge ของเราเนี่ยมันก็คือการค้นหาหรือว่าตามหาตัวเอง ซึ่งการตามหาตัวเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนที่เราจะตามหาตัวเอง หรือว่าเป็นตัวเองจากการแสดงละครตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ แม้แต่ตอนหลับบางครั้งเราก็ยังแสดงละครอยู่ เพราะว่าสมองเราก็ยังคิด แล้วก็บางคนก็นอนไม่หลับหรือว่าหลับไปด้วยความรู้สึกเครียดกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตและอนาคต ซึ่งการ perform เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ตัวตนของอีโก้ในการ perform เพราะว่าอีโก้เนี่ยต้องการที่จะ identify หรือว่า label ตัวเองว่าฉันคืออะไร ซึ่งการทำงานหรือการทำอะไรก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง perform เนี่ย มันเป็นการทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงของเราไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ย burn out หรือว่าเหนื่อย หรือว่าหมดพลังงาน เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยคือการ fake ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกทุกคนว่า ถ้าทุกคนกำลังเป็นแบบนี้อยู่ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่โลกสามมิติบอกว่าเฮ้ยเรามีปัญหา เพราะว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า เรา burnout เรานู่นเรานี่เรานั่น จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตที่โลกสามมิติขายให้เรานะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นชีวิตของเรา แต่ด้วยความที่เราเนี่ยไปเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อตัวเอง เราเนี่ยไปเชื่อความเห็นในโลกโซเชียลว่าเฮ้ยชีวิตมันจะต้องเป็นยังไง ชีวิตมันก็จะต้องทำยังไง ตอนนี้เราผิดปกติ ตอนนี้เราอะไม่เคยกลับเข้ามาหาตัวเองว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ เพราะว่าการที่เรานะคะ perform เป็น false self เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดการ burn out แบบที่เราคุยกับทุกคนอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งวิธีที่เราจะมาบอกว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาการ burn out ได้และค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งการที่เราจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เราจะต้องปิดอีโก้ของเรา หรือเสียงในหัวหรือความคิดต่างๆที่มันคอยตัดสินตัวเราว่าเรายังดีไม่พอนะ เราจะต้องทำอย่างนั้นนะ เราจะต้องทำอย่างนี้นะ เราจะต้องไปตรงนั้น เราจะต้องไปตรงนี้ เราจะต้องคิดหาวิธีนู่นนั่นนี่ เราจะต้องเป็นคนนั้น เราจะต้องเป็นคนนี้ ถ้าทุกคนนะคะกำลังทำตามเสียงพวกนี้อยู่เนี่ยให้ทุกคนรู้ไปเลยว่า ตอนนี้เรากำลังทำตามเสียงของอีโก้หรือว่า false self หรือว่าตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนที่เป็น true self ของเราอยู่ ซึ่งการที่เราจะ shut down เสียงนี้ได้เนี่ย เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ซึ่งการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยเข้าสู่สภาวะ flow state ซึ่งวิธีการฝึกนะคะ ง่ายๆก็คือให้ทุกคนเนี่ยฝึกการนั่งสมาธิ ซึ่งทุกคนก็จะบอกเราว่าเฮ้ยบางคนก็นั่งสมาธิไม่ได้ใช่ไหม แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าเราบอกทุกคนว่า true self ของเรามันคือ I am ใช่ไหมคะ I am คืออะไร I am meditation I am นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลย การมีสมาธินะคะ มันคือการที่เราหยุดคิดถึงอดีต และหยุดคิดถึงอนาคต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดคิดถึงอดีตได้และหยุดคิดถึงอนาคตได้ และเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนี่คือสมาธิแล้ว และจุดนี้แหละที่เขาเรียกว่า flow state ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเนี่ยอยู่ใน flow state ได้นานมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะ perform เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้นานมากเท่านั้น ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราอยู่กับ flow state จนเราคุ้นชินแล้วเนี่ยว่าอันนี้คือตัวตนที่แท้จริงแล้วเนี่ย เพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่าวิธีแยกระหว่างเสียงของอีโก้กับเสียงของตัวตนที่แท้จริงของเรา มันแยกยังไง เสียงของอีโก้นะคะ มันจะมาเป็นความคิด แล้วมันก็จะเสียงดังมาก มันจะบอกเราว่า Natcha ตอนนี้ Natcha ต้องไปทำสิ่งนั้นนะ ตอนนี้เธอต้องไปทำสิ่งนี้นะ เธอต้องไปตรงนั้น เธอต้องไปตรงนี้ แล้วมันจะบีบบังคับเรามากว่าให้เราทำสิ่งนี้ หรือมันจะบอกเราว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังไม่พอนะ เรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่เท่าคนนั้น เรายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนนี้ มันจะตะโกนดังมากเลยทุกคน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเป็น ทุกคนเข้าใจเราไหมเออ คือทุกคนสังเกตนะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันบีบบังคับเรามาก ๆ ว่า มึงต้องไปทำนั่นตอนนี้ มึงต้องไปทำนี่ มึงรู้ไหมตอนนี้ มึงกำลังช้ากว่าคนอื่นตอนนี้ เนี่ยเสียงพวกเนี้ยมันจะบีบบังคับเราให้เราทำแล้วมันจะบีบบังคับให้เรารู้สึกถึงความ separation หรือว่าความแตกแยก เช่น เรายังไม่ดีพอ เรายังมีไม่พอ เราขาด เรายังไม่เท่าคนนั้น เรายังไม่เท่าคนนี้ สิ่งนี้นะให้ทุกคนรู้เลยว่ามันเป็นเสียงของอีโก้ แล้วมันจะบีบบังคับให้เราทำหรือว่า perform อะไรบางอย่าง ซึ่งเราอย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั่นแหละ burnout แล้วก็พาเราไปผิดทาง แต่เสียงที่ถูกต้องเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเสียงที่บอกเราเงียบๆ เพราะว่า true self นะคะ หรือว่าพลังงานที่แท้จริงเนี่ยที่มันไหลเวียนเข้ามาหาตัวเราแล้วเป็นตัวเราที่แท้จริงนะคะ มันเป็นพลังงานที่ไม่ได้พูดด้วยความคิด ทุกคนเข้าใจเราไหมอีโก้เท่านั้นที่จะพูดด้วยความคิด เพราะว่าอีโก้เนี่ยมันคือความเชื่อ มันคือการตัดสิน มันจะตัดสินว่าจุดที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง เพราะว่าอีโก้เนี่ยมันจะเปรียบเทียบจากอดีตและอนาคตและสิ่งภายนอก เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงภายในเราพูดเนี่ย มันจะพูดเบา แล้วมันจะเป็นการพูดที่ไม่ได้บังคับเราด้วย แต่มันจะเป็นการที่แบบแอบกระซิบบอกเราเงียบๆ ซึ่งเราก็จะบอกทุกคนว่าเสียงของ intuition เนี่ย หรือว่าเสียงของตัวตนที่แท้จริงของเรา มันจะเบามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ใช้อีโก้หรือว่า perform false self อยู่ในปัจจุบันมากเกินไป แล้วเราไม่ฝึกการ be still อ่ะ be still เหรอคะ ก็คือการอย่างที่เราบอก อยู่กับปัจจุบันเนี่ย หรือว่าการฝึกสมาธิ การ shut down เสียงอีโก้เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงของ intuition เพราะฉะนั้นอะทุกคนจะต้องฝึกนะคะ การที่ปิดเสียงหรือว่า shut down อีโก้แล้วก็ฝึกการอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงของ true self เนี่ยมากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาบอกวิธีแก้การ burnout เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะทุกคน การที่เราบอกตัวเองว่าเรายังไม่พอ เรายังขาด เรายังนู่น เรายังนี่ เรายังนั่นเนี่ย มันเป็นฟอร์มของ illusion หรือว่ามายาทั้งหมด มันเป็นความแตกแยกหรือว่าสิ่งที่อีโก้เนี่ยต้องการที่จะให้เราคิดแบบนั้น แล้วก็หลงทางไปในทางนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าความคิดไหนเนี่ยที่มันตีขึ้นมาแล้วมันเป็นตัวตนเก่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปิดมันได้นะคะ ทีเนี้ย true self ของเราอะก็จะพร้อมที่จะ perform เพราะว่า true self ของเรานะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้อง perform ไม่จำเป็นต้องแสดง เราแค่เปิดออกมา เราแค่เป็นสิ่งนั้น คือการที่เราเป็นสิ่งนั้นอะเราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่เหนื่อยเลยนะคะ เราจะไม่มีความเหนื่อยอะไรเลย เพราะว่าคือมันเป็น flow นะคะทุกคน วันนี้นะเราก็มี message ที่จะมาสื่อสารกับทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนที่กำลังเครียดกำลัง burnout กำลังรู้สึกเศร้า จะมาเจอคลิปเราแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเรามาตอบได้เราก็จะมาตอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ